เด้อกินตำบักถั่วค่ะพี่น้องวันนี้มีส้มผักเสี้ยนนำเด้อค่ะ ส้มผักเสี้ยนปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างแล้วก็ แคบหมูค่ะ ผักสุภาพค่ะพี่น้อง กินกับแกล้มกับผักสุภาพค่ะผักขาค่ะพี่น้องมันบอกมวนเนาะ ผักสุภาพผักขาว่าซั่น มาเด้อค่ะเด้อมากินแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ในช่องแม่โรสพาแซบคือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะพามากิน ตำถั่วค่ะ แล้วก็ ปลาดุกย่างพี่น้อง ปลาดุกย่างปลาดุกย่างตัวหนึ่ง แล้วก็มีแคบหมูค่ะพี่น้อง ผักแก้มก็สิมีผักขาค่ะ ผักสุภาพ เนี่ยค่ะผักสุภาพ แล้วก็ ส้มผักเสี้ยนค่ะส้มผักเสี้ยนยายฝากมาให้โดนละรสใส่ตู้เย็นไว้แล้วลืมกินไหมพี่น้อง ดีได้มันผสมเขาใส่ตู้เย็นไว้ถ้าว่าถ้าบ่ใส่ตู้เย็นไว้นี่ส้มเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับนะคะสำหรับคนที่เขามาแล้วก็ฝากในเด้อค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซบในเด้อค่ะที่สำคัญนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะพี่น้องสั่นกิ้งๆไปเลยเด้อค่ะเด้อ เวลาเราอัพคลิปลงสิได้บ่พลาดค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันกินข้าวแซ่บๆนำกัน เอฟ ซี สุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะมากินตำถั่วแซ่บๆนำกันกับแม่โรสค่ะ ข้าวเหนียวติดมือก่อนหนึ่ง <laughs> มาค่ะอย่าเบาหลายยายห่างค่ะยาวค่ะพี่น้อง ตำบักถั่ว จะสิกินเขาอย่างเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อค่ะเด้อพากันในยังกินเนาะค่ะมากินแซ่บๆนำกันเด้อ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ เอิ้นอีกเกินเอิ้นอีกรอบ มาแย่งกันกินมันค่อยแซ่บพี่น้อง อืม บกกอก บกกอกหวานหวานบกกอกมันจะหวานค่ะย่ายฝากมาให้ แซ่บครับ มันหวานไหมพี่น้อง บกกอกหวานใส่ตำบักหุ่งแซ่บเลย ตำบักหุ่งตำบักถั่ว หวานบกกอก แล้ว แล้วค่ะ แซ่บเลยค่ะ บ่สิว่าบ่เอิ่นเลยเนาะ ผักสุภาพ มันก็ตำมันบักถั่วตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง งามคักมาเนี่ย หากกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยที่สุผู้สุคนนะคะเด้อลิ้นพันกันพี่น้องหิวข้าว อืมปลาดุก ปลาดุกเอามาอุ่นใหม่ห่อนๆ ปลาดุกย่างสมุนไพร แซ่บพี่น้อง หอมนะ อืม แซ่บ ประกอบอ่อน อืม ในมันเลยพี่น้อง แต่มันก็กินแซ่บนะ เหมือนใจครับพี่น้อง อืมนี่แหละ แซ่บเลยพี่น้องสมบัติเสียง กินกับข้าว ข้าวเหนียวไม่ยังกินกินกับข้าวเหนียว แล้วก็บะพริกหลอแซ่บ กินกับข้าว อืม สะอ่อนน้ำตำบักถั่วพี่น้อง สดเอาเนาะค่ะ ไม่มีข้าวปุ้นมันเนี่ยพี่น้อง ข้าวปุ้นเบิด เดี๋ยววันหยุดก็ไปซื้อ ข้าวปุ้นแล้วมากินข้าวตู้อันข้าวปุ้นต้มไหม มันค่อยแซ่บพี่น้อง อืม ผักคือผัก แซ่บแซ่บเลยค่ะ เหมือนใจข้ามยังไงอืม อ่อนค่ะกินได้เบิดเลย ย่าแล้วปลูกเอง ปลูกแบบนี้แล้วก็ บอกว่า คันมาให้ไหมค่ะ คันแล้วก็ เอามาส่งเลยเพื่อสิหอดกรุงเทพก็เป็นพอดีค่ะพี่น้อง ไม่หอดเนาะ เพื่อสิหอดกรุงเทพไหม เหมือนเนื้อมันก็พอดีแล้วมันหอดเป็นเลยค่ะ บัดนี้เราเริ่มกิน ใส่ตู้ไว้ ถ้าบ่ใส่ตู้คือสิ สมพี่น้องเอ้ย เสียค่ะค่ะกินไปเลยค่ะ ใส่ตู้ลืมไหม เป็นคนขี้ลืม <laughs> ดีว่าเอาใส่ตู้เย็นไว้ไหมคะ แคบหมู มาแล้วค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนนะคะถึงว่า ติดตามเลยค่ะเข้ามาคอมเมนต์บอกน้ำค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ เดี๋ยวตอบคอมเมนต์จากกอย่าฝากน้อยอกน้อยใจเด้อค่ะ ฮะละมือมันก็ยากแล้วพี่น้อง ตอบตาเนี่ยฮะละมือก็ สองมือสามมือตอบเรื่องสิไหมคะ ถ้ามือใดเราตอบเร็วก็แสดงว่าว่างอะค่ะพี่น้อง ตอบคอมเมนต์จากกอย่าฝากอดน้อยอกน้อยใจค่ะขอบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้ทุกคนค่ะ อย่าชู้กำลังดีๆแต่พี่น้อง เป็นพี่น้องของมาบอกน้ำ เขามากินเขาน้ำอู้ดีอกดีใจค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ อันฮักแม่รถหน่อยๆแต่ก็ขอให้นานๆหน่อยนะฟาสันจ้ะ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ต้องฮักแห้งใดฮักน้อยๆ แต่ว่ามันค่อยฮักกันดนเพิ่นว่า ฮักกันแห้งหลายมันสิสั่งกันว่าซั่น เอามากก็ ถือใจก็ กดไลค์ให้เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่รถค่ะ กดติดตามกดไลค์ เขามาเบิ่งแล้วก็ได้ มาบ่มักก็กดโหลดคือเพิ่นว่าว่าเด้อ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจเลยพี่น้อง สั่นกระดิ่งมานำเลยล่ะ กดแล้วก็ได้ <laughs> หรือบ่พลาดคลิปพี่น้อง กินไปบ่ไปกับสไตล์แม่รถเนาะค่ะเนาะ หากบ่ถูกใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยอีกเด้อค่ะเด้อ ขอโทษแล้วขอโทษอีกเนาะพี่น้อง หากบ่ถูกใจพี่น้องบางคนเพิ่นบ่มักจังซี่แหมค่ะ แต่ว่าผู้ใดเขามาเราเสือว่ามักเบิดล่ะค่ะเขามาหาสองแม่รถนั่นนะ <laughs> แม่นบ่คะพี่น้อง <laughs> เขามาเบิ่งแล้วก็แสดงว่ามักกันเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาถ้าบ่มักมันก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งแม่นบ่คะ พี่น้องฮักนั่นแหละค่อยเขามาหาแม่รถพาแซ่บแม่นบ่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ กำลังใจดีๆ ขอบคุณหลายเนาะบัดนี้เมาปลาแดกบ่เลย <laughs> กินเหี่ยปากเหี่ยข้าง หืม แซ่บผักสุภาพหลายเรื่องกินฮอดสมผักเสียนพี่น้องเอ้ยนี่น่ะ ของแซ่บอืม กินบ่เบิดก็สิได้ใส่ตู้เย็นไว้คือเก่าล่ะค่ะ ใส่ตู้เย็นไปแล้วกินกับข้าว <laughs> อืม นี่มันได้บัดนี้พี่น้อง พอแล้วค่ะ แซ่บ อืม แซ่บผักขาพี่น้องมัน ยอดงามงามไหมพี่น้อง อืม พอแล้วค่ะ สิบกว่านาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันสิยาวไป โอ้สิได้กินบ่เนาะน้ำ โอ้หมุนยากบ่ได้กินหรอกค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซบเด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซบในเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะกดกระดิ่งนำที่สำคัญเลยค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะพี่น้องสั่นกิ้งกิ้งกิ้งอยู่เลย <laughs> มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณสวัสดีขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ